ๆแล้วแม้กระทั่งเทวดาก็ยังมาขอนะขอขออะไรขอกับ พุทธบริษัทเนี่ยหรือเทวดาเทพพรหมเนี่ยเคยมาขอนะขอกับหลวงพ่อสมชายมั่งขอกับเกจิต่างๆมั่งขอบอกว่าสร้างรูปพระพุทธเจ้าไว้หน่อยเถอะขอไว้บูชามั่งเถอะเพราะฉะนั้นพระพุทธรูปพระชำระหนี้สงฆ์สี่ศอกเนี่ยถึงมนุษย์ไม่ไหว้แต่เทวดาเทพพรหมเขาก็ไหว้ไหว้เพราะอะไรถามว่าไปอยู่ใกล้ๆรูปปั้นน่ะพระพุทธรูปองค์ใหญ่ๆมันจะรู้สึกไงรู้สึกเย็นรู้สึกสบายรู้สึกมีความสุขแล้วคนที่ไปอยู่บ่อยๆนะไม่ว่าจะเป็นรูปก็ตามเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเรานั่งจ้องอ่ะเราจะได้อารมณ์พุทธานุสติกรรมฐานคืออารมณ์ของกรรมฐานได้โดยตรง บางทีมันมีความรู้สึกไงว่าคนปัจจุบันเนี่ยเขาบอกว่าผมเคยได้ยินว่าเป็นคนจากมหาอเวจีนรกมาเกิดผมก็เลยเข้าใจว่าอ๋อเขาเลือกที่จะไปแดนนรกกันผมก็แบบบางทีนะมันรู้สึกสลดใจที่ว่ามีโอกาสได้เป็นมนุษย์แล้วอ่ะแต่มันน่าเสียดายที่ว่าต้องมาลงนรกนี่พูดจริงๆนะอืม ผมเชื่อรายการหนึ่งครับที่ตั้งไว้ได้รับกรรม ตรงนี้ด้วยครับนะผมเชื่อรายการหนึ่งที่ดังๆได้รับกรรมตรงนี้ด้วยใช่ผมพูดตรงๆเลยนะ บางทีเนี่ยเราเห็นสัตว์โลกเนี่ยเขาปรามาสพระรัตนตรัยเราก็มีความรู้สึกว่า เขาไม่เข้าใจศาสนาพุทธจริงๆว่าศาสนาพุทธเนี่ยเป็นเนื้อนาบุญของโลกกว่าจะได้เกิดมานะ แล้วกว่าจะได้สร้างพระชำระหนี้สงฆ์สี่ศอกไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับเพราะเป็นการฉลองศรัทธาของปุถุชนธรรมดาถึงแม้ว่าเราเนี่ยเป็นมนุษย์เนี่ย เกิดมามีโอกาสได้สร้างที่เราได้สร้างเนี่ยเพื่อฉลองศรัทธาแห่งมหาชนมหาชนนี่คืออะไรล่ะเขาบอกว่าปาฏิหาริย์ต่างๆไม่มีญาณทัศนะของอรหันต์ไม่มีในที่นี้เขาไม่ได้ศึกษาอย่างถ่องแท้ไงว่า ในวันที่ตักบาตรเทโวโรหณะใช่ไหมพระพุทธเจ้าณเมืองสังกสะ พระพุทธเจ้าได้เปิดให้เห็นทั้งนรกมนุษย์สวรรค์ในตักวันตักบาตรเทโวโรหณะโปรดพุทธมารดาในดาวดึงส์เทวโลกได้เขียนไว้ผมไปเห็นในอะไรกำแพงโบสถ์อะไรเงี้ยเห็นมาตั้งแต่เด็กๆผมก็เข้าใจอย่างนั้นนะเพราะอะไรรู้ไหมผมไปเรียนกรรมฐานห้องฌานสี่ ไปเรียนในวิชาสายมโนมยิทธิแต่ก่อนสายมโนมยิทธิผมไปเรียนสายหลวงพ่อสดวัดปากน้ำ เอ่อแม้กระทั่งหลวงตามหาบัวยังพูดไว้เลยว่ากรรมฐานนั้นล้ำเลิศยิ่งกว่าตำราใดๆและพระพุทธเจ้าท่านบอกว่า ไม่ อย่าเชื่อโดยที่ว่าผู้นั้นอ่านให้ฟังหรือพูดให้ฟังแต่จงเชื่อในการปฏิบัติปฏิบัติคืออะไรล่ะคือการที่เรามานั่งสวดมนต์ทำสมาธิฌานบารมีต่างๆมันจะเกิดขึ้นเกิดขึ้นเพราะอะไรพลังจิตมันมารวมตัวกัน บารมีพระพุทธเจ้าไงพระธรรมพระอริยสงฆ์พระพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าพระอริยมหาสาวกถามว่าบทสวดต่างๆที่แต่งขึ้นมาเนี่ยไม่ได้แต่งตามใจชอบนะเราเกจิเนี่ย หรือว่าเหล่าพระอริยะต่างๆไม่ว่าจะเป็นคาถาชินบัญชรอะไรก็ตามเนี่ยที่แต่งขึ้นมาเนี่ยแต่งเพื่อให้มนุษย์เนี่ยในโลกนี้ได้มีที่พึ่งที่อาศัย ได้สร้างบุญได้เกาะบุญเกาะเกี่ยวชายผ้าเหลืองแล้วก็ชายบารมีพระพุทธเจ้าเนี่ยไปนิไปเทวดาพรหมนิพพานแต่ถามว่าไปเทวดาพรหมนี่ก็ไม่ต้องอาศัยอะไร